ทุกคน ทุกคน ทุกคนอยากนำเฮาบ่เนี่ย นี่ มื้อนี้สิพาทุกคนตำกล้วย แล้วก็ตำหมากกล้วยแล้วจ้ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ อันดับแรกเฮาก็ตำพริกแล้วเนาะ เอาตำพริกให้มันแหลกแล้ว เฮาก็เอาหัวจิงไคเลยค่ะ นี่วัตถุดิบของเฮาก็มี อยากอันใดก็ใส่ลงไปจ้ะ มันก็จะมีหัวจิงไคละ เครื่องปรุงมันละ อันต้นๆ ก็นี่ อันหมากนาวโห่ แล้วก็หมากริมปิงนี่เอาแทนของเปรี้ยว เอาแทนมะยมนะคะทุกคน แล้วนี่ก็เป็นกล้วยจ้ะ กล้วยอ่อน มันเครือมันขวม เครือมันหักนั่นน่ะ ก็เลยเอาอันมาตำทุกคน เสียดายมัน เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็เลยเอามาตำนะคะ ตำหัวจิงไคก่อนเด้อทุกคน ตำหัวจิงไคมันแหลกก่อนจ้ะ ให้มันมีกลิ่นหอม หัวจิงไคเฮามักใส่หลายๆ นะ ตำกล้วยมันต้องใส่หัวจิงไคเด้ หัวจิงไคคืออะไร หัวจิงไคก็คือตะไคร้นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ มันใส่หลายๆ มันก็จะหอม เพราะว่าเฮามักใส่ บางทีใส่มันกินเฮากัดถืกกันหัวจิงไคมันสิจามฟิตๆ เด้อค่ะ ถ้าตำกล้วยอะ เฮาตักลงไปอะ มันจะจามฟิตๆ เลย ถ้าเฮาได้กินอันตะไคร้อะทุกคน บ่รู้มันเป็นอิหยังกับอันตะไคร้กับตำกล้วย นี่เฮาก็ตำพอประมาณนี้เนาะ แล้วเฮาก็เอากล้วยได้ใส่ เฮาตำแนวยากๆ ก่อนเนาะ เอากล้วยใส่ก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตำกล้วยมันยาก ก็ต้องตำก่อน ตำตะไคร้แล้วก็แหลกแล้วก็มาตำกล้วย แล้วต้องตำทีละอย่างนะทุกคน ตำรวมกันไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่แหลก บ่รู้สิแซ่บบ่นะ เฮาก็นึกอยาก มันบ่ได้กินโดนแล้ว ก็นึกอยากเนาะ เห็นกล้วยก็เลยนึกอยาก นึกอยากกินตำอะ ทุกคน บาดคือแดงจึ่งขึ่งเด็ด เป็นตาแซ่บเลยทุกคน <laughs> สิกินได้บ่เนี่ย คือแดงโพด แดงโพด บ่ทันได้แล้วก็น้ำลายแตกแล้ว <laughs> บ่รู้สิเป็นรสชาติจั่งใดนะทุกคน เพราะว่าสูตรนี้เราไม่เคย เพราะเอามารวมมิตรซื่อๆ ล่ะจ้ะ เพราะว่ามันหา มีเท่าที่หาได้อะ มะยมมันไม่มี มะยมมันบ่ทันได้เป็นตาตำอะ มันยังน้อยอยู่ ก็เลยเห็นบักริมปิง ก็เลยเด็ดบักริมปิงกับบักนาวโห่นี่อยู่หั่น ก็เลยเด็ดมา กล้วยมันล้มก็เลยตัดมาจักสามสี่หวีนี่แหละค่ะทุกคน เอ้า มันคือเป็นตาตำแซ่บแท้ ว่าจั่งซี้แหม ก็เลยตัดมาแหละ บ่ทันได้แล้วก็น้ำลายแตกแล้ว โอ้ ยามนี้เนาะ เขาเจ้าไถนาฮุดนะทุกคน ตั้งแต่สมัยแต่กี้ปูน้อยมันหลายเนาะ บักขามน้อย ปูน้อยมันหลายอะ เอามาตำปูน้อยใส่บักขาม แซ่บคือกันเด้ยามนี้น่ะ โอ้ย เว้ามาละอยาก แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีปูแล้ว ปูนา ปูบ้านๆ เฮาอะ มันมีแต่เขาเอาไปเลี้ยง เฮาก็บ่ค่อยอยากตำเนาะ จักว่าเขาให้กินหัวอาหารน่ะ มันก็เลยบ่ค่อยอันนี้ มันบ่แม่นปูธรรมชาติ ก็เลยบ่อยากตำ ถ้าแม่นสมัยก่อนเฮาอยากอยู่ ปูธรรมชาติ มันกินอาหาร กินผัก กินหญ้านำท่งนำท่า ซุมื้อนี้เฮาบ่อยากแล้ว มันบ่มีก็มีเท่าที่หาได้เนี่ยล่ะ ก็มีอันหมากลิมปิงกับหมากกล้วยนี่ล่ะ สมมุติเอา แซ่บบ่แซ่บก็สมมุติเอา <laughs> ต่อไปก็ใส่ส้มเด้อจ้า ใส่ส้ม ตำเครื่องพวกนี้ให้มันแหลกก่อนนะทุกคน แล้วเราค่อยมาปรุงนะคะ โอ้ จานบักใหญ่เลย เฮ็ดได้จิกินเหลือ บ่รู้รสชาติสิออกมาเป็นจั่งใดนะ ยังบ่เคย ตำพอยั่วๆ บ่ต้องตำแหลกนะทุกคน เอาแค่พอยั่วๆ เพื่อให้มันบุบๆ ให้มันเข้าเครื่องอะ ถ้าแหลกแล้วมันสิ เฮาบ่ค่อยชอบแหลกอะ เพื่อนๆ แบบว่าเฮาชอบอีหยังที่มันมีเป็นชิ้นๆ อยู่อะ ถ้าแหลกเกินไปเฮาสิคิดไปแนวอื่น <laughs> เฮาสิบ่เป็นตาแซ่บ เป็นคนแบบนั้น บักเขือก็บ่แม่นบักเขือคืนดอก บักเขือธรรมดาเฮานี่แหละ เขือทำกับข้าวนี่แหละ แต่ว่ามันรสฝาดของตะลิมปิง เอ้ย ของอันมะนาวโห่ มันก็คงจะพอได้ รสฝาดกับกล้วย มันก็คงเปรี้ยวๆ ฝาดๆ ก็คงจะน่ากินอยู่นะ เบิ่งแล้ว พู้นน่ะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว ฝนฟ้าครึ้มมืดตึบตื้อว่างั้นก็ไปแล้วล่ะทุกคน ก็ตอนที่กำลังจะตำ กูสิได้ตำบ่น้อ ว่ากูสิได้ลงคลิปบ่น้อ ว่าหั่นดอก คิดอยู่ในใจเนาะ บ่ได้แท้ เพิ่นทำท่าซื่อๆ พอแค่นี้แหละ ปรุงบัดทีนี้ นี่ก็เป็นเกลือนะ เอาเกลือนั่นล่ะ มันจั่งแก้ความเปรี้ยวความฝาดได้ ก็บ่ต้องใส่หลาย ใส่แค่ อันนี้น้ำปลาร้านะคะ สียั่วๆ จักหน่อยหนึ่ง น้ำปลาร้านี่ใส่หลายๆ มันจะได้นัวๆ <laughs> เอาตัดน้ำตาลนิดนึงเด้อ ให้มันออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็ผงนัวนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีประมาณนี้แหละ บ่มีปูน้อยนำเนาะ ถ้ามีปูน้อยนำมันแซ่บเลย โอ้ย ได้ที่ยัง มันบ่ส้ม มันไม่ถึงเปรี้ยว แต่ว่าก็แซ่บ แต่ว่าก็ได้อยู่ทุกคน เทใส่จาน โอ้ย นี่ตำเมี่ยงกล้วยเด้อ เมี่ยงกล้วยจวดๆ นะจ๊ะ นี่หน้าตาเมี่ยงกล้วยจ้า